กินทีก็น้ำหนักดีขึ้นเลย เสียดายนี่นี่วันวันนี้อยากไลฟ์เพราะว่าเมื่อกี้ไปเปิดตู้คอนเทนเนอร์นะไปเปิดตู้คอนเทนเนอร์ที่แบบเคยนั่งไลฟ์เมื่อปีที่แล้วอะแล้วมันก็แบบ มันมันไวมากนะหนึ่งปีอะวันนี้มาอารมณ์ดีจัดไม่ได้อารมณ์ดีมากหรอกบางทีมันก็มันก็มีเครียดมีอะไรบ้างนะครับเพราะก็ยังเป็นยังเป็นเบื่อยังเบื่อ หลาย ๆ อย่างนะแต่ว่าก็แบบอยากมาทักทายเพื่อนๆเพราะว่าอยากมาประมาณว่าอะไรนะผมไม่รู้ว่าใครใครที่พอคุยกับคุณผู้จัดการคุณปูผมขาวได้อะ <laughs> ก็ก็ถามเขาดูว่า จะมีไลฟ์วันไหน ถ้าไม่ผิดเนี่ยวันที่ยี่สิบหกนะวันที่ยี่สิบหกตอนเย็นก็คือมาไลฟ์แล้วก็ มีของมาให้เพื่อนๆกันด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าพูดไว้แล้วก็ต้องแบบรักษาคำพูดกันแต่ว่าแบบไม่รู้มีของอะไรบ้างนั่นแล้วก็มาแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งแพ็คส่งกันเองกับ กับแม่กับอะไรเงี้ย กับป้าติ้งอ่ะกับพี่สาวอะไรเงี้ยน่าจะส่งผิดส่งถูกอะไรก็ไม่ไม่ส่งผิดหรอกแต่น่าจะส่งช้าส่งอะไรก็แบบห้าม มีอะไรก็ไปไปว่าไปว่าวราพรสบู่เถื่อนนะครับผม ใครเครียดบ้างช่วงนี้ใครขอคำคมบาดใจ มีความสุขเนี่ยมาคุยเพื่อนๆเนี่ยมีความสุขนะครับผม เดี๋ยวกันวันวันผมอะเคยเล่นเพลงอะไรได้วะแล้วก็ลืมไปละ ไอเพลงที่มันร้องว่าอะไรวะ โอ้ที่รักทำไม ต้องร้องไห้ ในวันที่เธอไม่มีฉันชื่อเพลงอะไรนะ จับฉลากได้อะไร <laughs> ได้ตังค์ร้อยเดียว วันนี้ไปเจออัลเฟรดนะครับผมวันนี้ก็ไปเจอคุณอัลเฟรดนะครับอัลเฟรดอัลเฟรดนี่เป็น อัลเฟรดจอม